เปลี่ยนแก๊สก็บ่ได้แก๊สหามันนี่ก็ได้ ลาดแก๊สบักใหญ่บักเตก็บ่มี โอ้ย ไปใส่ละอีเฒ่านี่ก็ได้ มีดอกเฒ่าเอ้ยบ่มีดอก โอ้ย
เอามาแล้วตีเท้า
มาแล้วมาแล้ว
ต่อสายเอาไปต่อสายเร็วๆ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 เช็ดแล้วกินเอาไปต่อสาย
บ่มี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 
อีหยังบ่มี ฮะ
บ่มีดอกแก๊สทอดปลาเจ้านั่นน่ะ
ฮะ
มันบ่มี
ร้านแก๊สเขาบ่เปิดติ
เปิดแต่มันบ่มี
มันบ่มีหยัง
มันบ่มีแก๊สทอดปลามีแต่แก๊สหุงต้ม
ฮะ
บ่มีแก๊สทอดปลามีแต่แก๊สหุงต้ม
โอ้ยเว้าอยู่นี่จะบ่ได้เปลี่ยนแก๊สไม่ข่อยติเดี๋ยวนี้
บ่แล้วมันบ่มี ข้อยถามเขาแล้วเขาว่าไม่มีหรอกพี่แก๊สทอดปลาน่ะ มีแต่แก๊สหุงต้มมันว่าจั่งซี้น่ะ ข้อยก็เลยมาซั่นตั่วบ่มีดอก เดี๋ยวข้อยก่อไฟให้ดอกเฒ่า
โอ้ยก็เบิดคำสิเว้าแล้วเด้อบาดทีนี้ โอ้ยนอเฒ่า
แม่นหยัง
บ่แม่นเจ้าเข้าใจอิหยังผิดต
เข้าใจหยังข้อยก็เฮ็ดตามคำสั่งเจ้าเด้อล่ะ
ิ
บอกข้อยไปเปลี่ยนแก๊สข้อยก็ไปเปลี่ยนมาแล้ว ข้อยบอกว่ามีแก๊สทอดปลาบ่ครับเขาว่าบ่มี มีแต่แก๊สหุงต้มมันว่าจั่งซี้น่ะ แล้วเจ้าอยากให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะเฒ่า ก็มันยังว่ามันบ่มีมันบ่มีบ่มีมันก็คือบ่มีอะ
โอ้ยอีพ่อสลาดลักแหลมแท้เนาะเจ้าคือสลาดแท้เฒ่า
อ้าวเจ้าเพิ่งรู้ติข้อยฉลาดแต่โดนตั่ว
ป้า ทำทำตามคำสั่งเป๊ะเลยล่ะ
ก็จั่งซั้นล่ะเนาะ
จังซี่เลยเฒ่าหัวยกนิ้วจังซี่เลย เฮ้ยเบิดคำสิเว้างืดไหล
มันก็เทิงเว้าเทิงร้ายเราเดะ
เดี๋ยวให้ซะ
อั่น พนักงานนั่นก็ดาย
เอ้า เขาก็สิให้หั่นล่ะเจ้าไป
สิร้ายหยังข้อย
ค่อย
อารมณ์บ่ดีผัวมันบ่ซ้ำเช้าผู้ใดบุ ข้อยบอกมีแก๊สทอดปลาบ่ครับซั้นว่า บ่มีซั้นว่ามีแต่แก๊สหุงต้มแหน่ มาร้ายเราอีกแหม โอ้ บ่มีก็บ่เอาข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้ มันเลยบ่ได้บ่ได้มา
บ่แหล้ว
เป็นย้อนมันบ่มีแก๊สทอดปลาเฒ่าเอ
แม่น พนักงานก็เว้าบ่เข้าหู
้ย เครียดให้ฮอดพนักงานเขา
ข้อยมาสิสะออนคน เอาเครียดแล้วเนาะข้อยถามดีๆเนาะมีแก๊สทอดปลาบ่มันบอกว่าบ่มีซั้นว่า ไม่มีครับพี่ก็บอกไปซี้แล้วนะบ่มี
เฒ่าเอ้ย เอาไม่เด้อข่อยสิอธิบายให้เจ้าเข้าใจเด้อ
เออ
ข่อยใส่เจ้าไปบอกว่าเฒ่าไปเปลี่ยนแก๊สให้ข่อยแหน่ข่อยสิทอดปลา
ว่ามา อืม เออแล้วข้อยเว้าผิดหม้องใดล่ะ
เออ เจ้าก็แค่ไปเปลี่ยนเจ้าบ่ต้องไปบอกดอกว่าแก๊สทอดปลาน่ะนะ เปลี่ยนแก๊สผมมาเปลี่ยน
ถ้าข้อยเอาแก๊สหุงต้มมาเจ้าสิบ่ด่าข้อยติ โอ้ ยังเป็นคนจั่งซี้ซะล่ะ
โอ้ ย
เป็นหยังบ่เคยหัวสิ โอ้ คนยังอารมณ์บ่ดีอยู่
หัวอยู่แต่บ่เคยเห็นคนปึกปานนี้
จะมาว่าข่อยปึกเด้ ศอกเด้นี่นี่นี่ศอกเด้นี่
โอ้ยเกิดมาก็หาก็เคยเห็นเถอะนะ
บ่ต้องกิน ทอดปลามื้อนี่ปิ้งเอาโลด ไอ้ก่อไฟให้ดอก
เอ
มันบ่มีดอกแก๊สทอดปลาเจ้านั่นน่ะ
อ เออเออเออเดี๋ยวข้อยสิไปเปลี่ยนเองดอกมื้อรุ่น
จริงๆร้านแก๊สใหญ่ขนาดนั้นน่าสิมีเด้เฒ่า เจ้าบ่เคยหัวติเด้อนี่ โอ้ย งุดหลาย
โอ๊ย โอ๊ย
ร้านแก๊สบักใหญ่บักโตคนงานเป็นร้อยบ่มีแก๊สปิ้งปลาทอดปลาวะนะโว้ย
โอ๊ยเออเออบ่เป็นหยังดอกเจ้าก็บ่ด่าเจ้าดอกเดี๋ยวมื้อรุ่นข้อยสิเปลี่ยนเองดอกเออทำดีแล้วทำดีแล้ว
งุดหลาย นี่ คันเจ้าไปมันก็สิมีสิติ มันก็บ่มีคือเก่าหั่นล่ะเจ้าจะมาเว้าคือดอกบ่เกี่ยวกับข่อยดอก
โอ๊ย โอ๊ยเราจะแม่นใส่ผิด